สวัสดีพี่น้องชาวไทย
และชาวมจททุกท่าน
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ
ติวเวลก็อตพาเล
รายการนี้เป็นรายการที่มีสิ่งที่ดีที่สุด
และสิ่งที่แย่ที่สุด
เฮ้ย
ไม่มี
ยังไงนะครับ
ผม
ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับพวกผมเป็นพิธีกรกับผมบูธคันหวย
และปอนของไหล
ก่อนอื่นรายการของเราเนี่ยจะอยู่จะมีไม่ได้ถ้าขาดผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรา
และตาม
ตะซอย5และตะซอย5 บาท125 มิลลิลิตร ปริมาณทองเต็มที่ดื่มได้ดื่มได้เอาและตะซอย เอาและตะซอย5 บาท เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
จบ
และตะซอยนะครับดื่มแล้วทำให้หุ่นดี
แล้วก็หน้าตาดี
หน้าตาดีด้วย
ผมสลวยสวยเก๋
และที่สำคัญ
นมใหญ่ครับ ครับไปแล้วกับผู้สนับสนุน
แล้วครับผู้สนับสนุนไปแล้วและรายการนี้จะมีไม่ได้ถ้าเราขาดกรรมการผู้ตัดสินทั้งสามของเรา
ครับเริ่มจากท่านแรกเลยนะครับคุณโดนัท
โดนัทปืนเผือก
ช่างแอร์ในตำนาน
ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้ และท่านที่สองเอิร์ธกระบี่ดำ
ผม9 นิ้วครับ
9 นิ้วแล้ว และท่านสุดท้ายก็คือ
ท่านแม็กกรรมศาสตร์
เอกของแข็งครับ
โอ้ย
ของแข็งด้วย
กติกาเราจะใช้ท่านผู้แข่งขันมาแสดงอะไรก็ได้หนึ่งอย่างถ้าดีก็ผ่านเข้ารอบไปแต่ถ้าไม่ดี
กรรมการทั้งสามท่านให้สัญญาณ
ด้วยการ ตื่น ตื่นและก็ ตื่นขึ้นปุ่ม3สีอย่างนี้3ปุ่มอย่างนี้แต่จากนั้นต้องจบลงทันทีนะครับ
ครับ
อ่ะเพื่อไม่เสียเวลา
การแสดงชุดแรกของเราครับเป็นการ cover dance ของสาวสวย
หมวย X Sex Bomb สไตล์เกาหลี
ครับขอเชิญพบการแสดงชุดแรกณ บัดนี้ครับ
เชิญเลยครับ
<laughs>
เฮ้ย นี่ผีแพนนี่หว่า
เรียก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนอวดผีนะครับวันนี้ก็มีผู้ทดลองนะครับมาติดต่อกับผมริวจิตสัมผัสนะครับ
และดิฉัน
ไม่ใช่ พิธีกร ผมก็ เขาเป็นคนที่แบบว่ามาเรียกร้องผมก็ต้องช่วยเหลือนะครับ ผมคือคนดีนะครับ และขอให้ทุกคนนะครับแนะนำตัวให้ผมรู้จักหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดิฉัน ทัชชีค่ะ
ค่ะชื่อมิวกี้อ่ะ
ทัชชีค่ะ
มิวกี้อ่ะ
ทัชชีค่ะ
มิวกี้อ่ะ
ทัชชีค่ะ
มิวกี้อ่ะ
ทัชชี
มิวกี้อ่ะ
โอ้ ย อีตุ้ยเลย เกรงใจคุณริวเลยดิ
ขอโทษค่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ย พวกคุณนะครับ คุณมีเรื่องปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัจจยาอปฏิเทเทคืออปัจจเยอปฏิพื้นพื้นพื้น
ค่ะ
พวกคุณ เอ้า พวกคุณคุณนิวกี้ พวกคุณคุณนิวกี้ครับเอ้า เป็นไรเหรอครับ
พอแล้ว
คุณเป็นไรเหรอครับ
โดนผีหลอกค่ะ
อ๋อแล้วคุณล่ะครับ
ฉันก็โดนผีหลอกเหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วผีทำอะไรกับคุณบ้างครับ
ผีอ่ะมันกระชากหัวดิฉันค่ะ
โอ้ ผีกระชากหัวเหรอครับ เอาคุณมิวกี้ล่ะครับ
ค่ะโดนผี เอา หลุด
ผีอะไรคะผีอะไรคะ
ผีขยมหัว
ตาย
สงสัยเป็นทุกหนังนะครับขอวันเดือนปีเกิดของพวกคุณหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะ ดิฉันเกิดวันที่4ค่ะ เดือน
ค่ะ
ลิงอุ้มแตงค่ะ ปี เฮลีคอปเตอร์ค่ะ
เธอ
แล้วคุณมิวอะครับ
เกิดวันที่69ค่ะ
อ๋อ
เดือน Channel V ค่ะ ส่วนเดือนส่วนปีก็กวางเหลียวหลังเอานะคะ
อ๋อ ผมต้องขอใช้สูตรนะครับแต่ผมจำสูตรไม่ได้ครับมันเป็นสูตรของการรีบผลหารนะครับ
ชัยเย
เชเช อามาชยาปฏิเทเทคืออามาเจยอาปฏิ
ไม่ทันได้ซาว
ล้มลุก
เวลา โอมอาปาชเยอปฏิเทเทนาอปาชยาปฏิเทเทคืออปาชเยอปฏิ โอเคครับ ถ้าสาวไปอีกรอบนะ ช่วยกระทืบนะ
หลายคนอาจสงสัยว่าที่อยู่ที่หน้าอกนี่ร่องอกหรือว่าหนวดแมงสาบ
โอเค
จินตนาการกันนิดนึงนะลูกนะ
อ๋อผมว่าเขาเรื่องกันต่อดีกว่าครับ คือมันต้องใช้สูตร มันต้องใช้สูตรในการ มันต้องใช้สูตรในการโอ้ย
ถ้ายังไม่หยุดนะคะ
จะเอานมขึ้นไปหนีบหน้าแล้วนะ นมมันหลุดไปเรื่อยๆทีละชิ้นทีละชิ้น
เขาจะเนี่ย อ๋อปาชีอาปาติเค อาปาเจยอาปาติเค อาปาติอาปาติ โอเคครับ
ค่ะแล้วดิฉัน จะทำยังไงดีล่ะคะผีมาหลอกดิฉันนะคะ5 วัน 5 คืนนี้ดิฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะตี 5ถึงตี 4ตี 4ถึงตี 5ของอีกวันดิฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอนดิฉันก็โดนผีหลอก
เยอะ ฉันเจอหนักกว่าเธออีกกินปลาเค็มนี่ลอยเข้าจมูกเอาจมูกเอา ก่อนตามคงกินปลาเค็มมา3 โล
อ๋อปัด
ผีตัวนี้นะคะ ยังไม่จบ ผีตัวนี้นะคะมันต้องเป็นผีที่เลวร้ายมาก
โอ้ย
ฉันต่ำ
สถุน
จันไร
ไพ่สถุนสกุลกา
เรียว
และที่สำคัญดำ คุณหมอคิดว่าฉันต้องทำยังไงคะผีมันถึงจะเลิกหลอกดิฉันน่ะ
อ๋อคุณต้องนะครับจากที่ผมใช้สูตรคำนวณนะครับคุณต้อง คือคุณไปด่าเขามันก็มีจิตผูกพันนะครับน้อง พี่ไอ้หมอก็รู้สึกว่าค่อนข้างเหม็นดี
อ๋อคือคุณหมอคะเขาโกรธที่ดิฉันด่าเขาใช่ไหมคะ
มันเป็นกลิ่นปลาเค็มเหมือนอุ้ย
อุ้ย ผีตัวนี้เป็นผีน่ารัก
อ๋อ
คิคูแอปเปิล
กุ๊บกิ๊บแอปเปิล
อ๋อ
ใสๆ
ที่สำคัญ
ข่าวจัว
ค่ะ
ปฏิเท อาปาเจ อาปาติเท อาปาเจอาปาติ
คุณพาวคะมันมากไปหรือเปล่า
คือ กูก็ไม่อยากเต้นนะมันก็กดให้กูเต้น
อะไรรู้ไหมคือร่องนมละลายแล้วตอนนี้
เธอจะเห็นว่าซิลิโคนเกลื่อนกลาดเต็มเวทีแล้วไปเรื่อยๆ
โอ้ โอเคอะ
โอเคค่ะงั้นผีจะไม่มาหลอกดิฉันแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ครับคุณต้องหาผู้ชายดีสักคนครับต้องหน้าตาดีนะมาถวายผีตนนี้ครับ
ถ้าเปลี่ยนช้อยเป็นหลายๆคนได้ไหมคะ ผู้ชายสักคนหรือหลายๆคน หลบกันหมดเลย
เห็นเขาบอกว่ามีผีแอบชอบ
โอ้ผีแอบชอบเหรอครับ
มีผีแอบชอบค่ะ
อ๋อ
น้องเซกไหนไม่รู้
นั่นไง
ไหนไหนไหนครับ
ตากล้องนั่นไง
อุ้ยผีสะกิดใจเลยค่ะผี
ผีสะกิดจัง
สะอุ้ยเดี๋ยวกูตกอีกโอ้ย
ผีคะ
ผีกระชากหัว
วิ่งจะหลุด
เดี๋ยววิกเพื่อนฉันหลุดค่ะ แน่ ดังกรอบเลยคอ
โอเคครับ ก็ต้อง พยายามถวายพวก ผู้ชายให้เขาครับต้องเซ่นไหว้ครับใช่ครับพวกนี้ชอบดื่มพวกน้ำเชื้ออะไรนะ
สงสัยจะเป็นผีฮิสทีเรียหาผู้ชายไม่ได้
มันเป็นผีที่โดนชาวมงข่มขืนมาครับเลยไปกินปลาเค็ม
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วผมจะสวดนะครับสวดคาถาให้คุ้มกันนะครับผีตนนี้นะครับ
สาวมึงตรงด้วยนะมึงตรงด้วยนะ
สาวมีเนี่ยอาจารย์มาครับสาวครับ โอ้ มาปาชเยปาติเทเทนะอาปาชยาปาติเท ไปกู ไปกู ผีจำไว้ ผีตอนนี้มันจะเกิดการโมเมนตัม เอ้ย
เฮ้ย แล้วกูมาทำไมวะ
ไปแล้วมึงไปมึงไปมึงไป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 
โอมานันตปัจชัยเย
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเอาไม้พังนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นครับ รายการของเรากลายเป็นคนผีไปได้อย่างไร ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเราจะใช้ให้คนตัดเช่าชมสิ่งที่น่าสนใจจากครู่นะครับซึ่งก็คืออ่าวโค ลาลา ลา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  ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรชอบโฆษณา
เอ้า
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้ รีบกดเงินเร็วๆหลีกหนีไปไกลๆซะคงไม่มีใครรอหรอกทั้งวัน
ก็บอกให้รออยู่แป๊บ
แป๊บนึงก็บินนา จะให้ผมพูดดีๆหรือให้คนพี่ออกไป
ความบันเทิงมันฝังใจ เพราะบัตรเมืองไทยสมายคลับมีกิจกรรมความสุขให้ลูกค้าทั้งปีเมืองไทยประกันชีวิต
และกลับมาพบกับเราอีกครั้งนะครับครับผมในรายการ The Well Scott Challenge คนฟ้าคว้าเรา
เฮ้ย
ราย ครับ การแสดงชุดต่อไปนะครับ
เป็นการแสดงร้องเพลง
โดยหนุ่มหล่อมากเท่อนาคตไกล
ครับเสียงเพราะมาก
ขอเชิญพบกับการแสดงชุดนี้ได้เลยครับ
อ้าวนักร้องอ่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อกันครับผม ชื่อกันครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ผมมาร้องเพลงครับเห็นเวทีนี้เขาให้โอกาสทุกคนนะครับ คือจะได้ไหม
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ Music
ร้องล้อเลียนแน่เลย โค้ดอะเดี๋ยวลอง
ช่วยส่งวิดีโอนี้ไปให้ถึงบอยด้วย
ไม่ชอบเอาใจใครๆจริงๆแต่เพื่อตัวเธอฉันทำฉันพูดจะต้องดูดีๆต้องเก็บเอา ทำเพื่อใคร ที่ไม่ใช่อะไรอะไรในแบบที่ตัวฉันเป็นฉันแค่พยายามทำตัวเป็นแฟนในแบบที่เธอต้องเกณฑ์แค่ไม่เข้าใจทำไม เธอถึงได้ ทำไมไม่เชื่อกันมั่งทำไมไม่ฟังกันมั่งชอบเถียงกันไปข้างๆทำอย่างคนอื่นเขามั่งเอะอะก็ดื้ออยู่ได้ไม่ยอมทำตัวง่ายๆก็สามารถรักเราไง รักฉันทำไม ทำไม เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉัน รู้ไหมถ้าเธอทำให้เธอปวดที่เธอเอาใจเธอคืนกลับไปสักที ทำไม รักฉันทำไม ทำเพื่อเธอ
ยังเดินทางเป็นนักสู้สัตว์ ราชโก
แนทเอาผ้าเช็ดหน้าออกให้เขาหน่อย ผ้าเช็ดหน้า
เก่า รถคันเก่า กับถนนที่มันยังคงทอดยาว จะวิ่งเข้าไปเจอทางที่ ต่าง ก็มองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินใจอีกครั้ง หัวใจอีกครั้ง วิ่งขึ้นไปบนนั้น อาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นก็คงจะถูกใจ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไปกับหัวเธอไหม ปีนขึ้นไปเธอนะฉันจะไป มา ให้เธอ เพียงแค่เธอยิ้มก้าวเดินไม่สักคน บนทางเดินแห่งนี้มีฉันยังคอยอีกคน ขอเธอจงมา สักวันเก่า เรื่องเก่า กับถนนที่มันยังคงทอดยาวจะวิ่งเข้าไปเจอทางที่ ต่าง ก็มองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินใจอีกครั้ง เปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปตรงนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักครั้งที่หัวใจเธอนั้นก็คงจะถูกใจ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะไป มา ให้เธอ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นก็คงจะถูกใจ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะไป มา ให้เธอ
นะถือให้เขาหน่อย ถือเลยเดี๋ยวเวลาจบแล้วก็นี่ไม่ต้องปิด
ไม่เป็นอ่ะไม่เป็นป่ะ
กินข้าวกับอะไรก็ไม่สนใจ จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังนั้นโยกให้ทุกอนูเอชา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 ให้รัก
อ๋อ